แกงลาวจ้า แกงผักคุณเหล็กเด้อจ้า แกงคุณเหล็กเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เว้าให้สุภาพก็ว่า แกงคุณเหล็กเนาะจ้ะ แกงแบบลาวจ้ะ แกงอีสานบ้านเฮา แกงแบบใส่น้ำกะทิ น้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ แซ่บเด้อจ้ะ ซิมเบิ่งเอา ซื้อแบบเพิ่นต้มมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ต้มเอง นี่จ้ะ พริกแกงก็มี หัวหอมจ้ะ หัวหอมแดง แล้วก็พริกจินดาแดงนี่แหละจ้ะ ตำลงไปเลยจ้ะ มื้อนี้บ่ใส่ข้าวเบือเด้อจ้ะ บ่ใส่ข้าวเบือ เอาแบบน้ำใส บ่เอาน้ำแบบน้ำเหนียวบ่เอาเนาะจ้ะเนาะ แกงใส่หมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะ ตามขั้นตอนไปก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ใส่น้ำใบยะนางแล้วก็ใส่คุณเหล็กลงไปแล้วจ้ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงไปแล้วเนาะ มีหัวหอมแดงกับพริกเนาะจ้ะ แล้วก็มาใส่ตะไคร้เนาะจ้ะ ตะไคร้ลงไปเลย ใส่ตะไคร้ลงไปนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ พอเข้มข้น นี่จ้ะ เกลือลงไปนิดหน่อยก่อน แล้วเราจะมาเติมทีหลัง เอาแบบบ้านๆ เฮานี่แหละจ้ะ แกงแบบบ้านเฮานี่บ่พิถีพิถันปานใดเด้อจ้ะ เดี๋ยวน้ำเดือดมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ รสดีเด้อจ้ะ ใส่รสดีไปหน่อยนึง มาเติมเครื่องเลยจ้ะ ใส่ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ ผงชูรสหรือผงนัวเนาะจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็นี่จ้ะ ปลาร้าขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าเด้อจ้า แกงแบบบ้านเฮาแบบ แกงลาวเนาะจ้ะเนาะ แกงก็ใส่ปลาร้า น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเด้อจ้ะ นางก็สิมาใส่หมูแล้วเด้อบัดนี้ มาใส่หมูแล้วจ้ะ หมูสามชั้น ใส่หลายจ้ะ <laughs> นางสิใส่หมูหลายเนาะจ้ะเนาะ หมูสามชั้น มีแต่ผักหลายก็บ่ไหวเนาะจ้ะเนาะ มันก็ต้องมีหมู แกงคุณเหล็กเนาะจ้ะ แกงผักคุณเหล็กเนาะจ้ะ แกงแบบบ้านๆเฮานี่แหละจ้ะ ปล่อยน้ำก็เดือดแล้วจ้ะ บ่แม่นว่าบ่เดือดเด้ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว บ่อีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ นางสิมาใส่บักเขือน้อยเด้อจ้ะ นางมักกิน บางคนก็ใส่บักเขือพวง นางแต่หั้งนางใส่อันบักเขือเปราะแหม ไอ้เขือบ้านเฮานี่ล่ะ เขือรูน้อยๆ แล้วก็พริก พริกจ้ะ พริกสดเฮาใส่ลงไปเลยจ้ะ บ่ต้องอิหยังมาก ลืมอย่างหนึ่ง ใบบักกูดจ้ะ ผู้ใดมักก็ใส่ไปเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย ลืมไป เสียไว้ใส่แจ่วอยู่ <laughs> ใส่ไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจ้า สูตรนางใส่เห็ดหูหนูนำเด้อจ้ะ สูตรนางเด้อ <laughs> สูตรเลยไปเลยเด้อจ้ะ สูตรเลยไปเลย แชนแนลเด้อจ้ะ เฮามักหยังก็ใส่ไปเนาะจ้ะเนาะ บ่เฮ็ดกับข้าวนี่มันอยู่ที่ขวาการที่ว่าเฮามักกินอิหยังเนาะจ้ะเนาะ เฮามักแบบใดเฮาก็ใส่ไปแบบนั้นล่ะจ้ะ ตามสูตรเป๊ะๆก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็กินบ่คือกันคือว่าล่ะ เดี๋ยวมาซิมก่อนจ้ะ ขมอำลำดีเลยจ้ะ นางสิมาใส่ปลาร้าอีกจักหน่อย ให้นัวเนาะจ้ะเนาะ สิใส่น้ำปลาอีก บ่เค็มจ้ะ ชิมแล้วบ่เค็ม พอนางใส่เกลือหน่อย ใส่ลงไปเลยจ้ะ รอแค่ให้สุก แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักแค่นั้นล่ะจ้ะ เริ่มนัวแล้วจ้ะ ใส่ผงนัวอีกแน่ <laughs> โอ้ยเนาะ ใส่แต่ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ แซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้ะ หอม ใส่หมูเยอะมากเลยค่ะ <laughs> สามชั้นนะคะ แซ่บๆ เด้อจ้า มาแซ่บนำกันเด้อ มาจ้า ลุยเลย